ในเรื่องของสมรรถนะ เป็น อีกหนึ่งเรื่องครับที่ท่านจะต้องมาทำความเข้าใจในการเตรียมตัวที่จะไป เข้ารับการทดสอบสมรรถนะ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวในการสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ สิ่งแรกนะครับที่พี่วุฒิและเพื่อนอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจนะครับท่านต้องเริ่มต้นว่าเอ๊ะคำว่า สมรรถนะเนี่ยคืออะไร และในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยก็บอกว่าท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะ ทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง แล้วมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของท่านเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างไร สิ่งนี้ครับที่ท่านจะต้องไปเรียนรู้ทำความเข้าใจครับว่า ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ย รูปแบบของข้อสอบความหมายการจำกัดความ ลักษณะของการตอบข้อสอบเนี่ยท่านจะต้องตอบอย่างไร อย่างในเรื่องนี้นะครับพี่เริ่มต้นด้วยของสมรรถนะการคิดในเชิงกลยุทธ์ strategic thinking หรือว่า เอส ที ในความหมายของการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ย เป็นเรื่องของความสามารถในเรื่องของการคิด ท่านต้องมีความสามารถในเรื่องของการคิด การคิดในที่นี้นะครับ ท่านต้องมีความสามารถในการคิด แล้วก็ทำความเข้าใจในเชิงสังเคราะห์ คำว่าในเชิงสังเคราะห์คืออะไร คำว่า ในเชิงสังเคราะห์นะครับ มันมีคำว่าวิเคราะห์กับสังเคราะห์ใช่ไหม คำว่าสังเคราะห์เนี่ย ให้ท่านเข้าใจว่า ในเชิงของการสรุปสังสังสังก็คือพูดให้ให้ขึ้นต้นด้วยสอเสือสอเสือคีย์ในการทำความเข้าใจก็คือสรุป เป็นความสามารถในการคิด ทำความเข้าใจแล้วก็สรุป รวมไปถึงการมองภาพในเชิงกลยุทธ์ คำว่าการมองภาพในเชิงกลยุทธ์เนี่ย ไม่ใช่การมองภาพแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะ แต่ต้องเป็นการมองภาพในเชิง กลยุทธ์ ก็คือ คำว่ากลยุทธ์เนี่ยมันมาจากคำว่ากลวิธี กลวิธีก็คือวิธีการที่จะทำให้ไปบรรลุ ในเป้าหมาย เรียกว่ากลวิธี ส่วนคำว่ายุทธเนี่ยจะมาจากคำว่ายุทธศาสตร์ ซึ่งเป็น คำที่ใช้มายาวนานมากกว่า สองพัน ปีนะคำว่ายุทธศาสตร์ เอาคำว่ากลวิธีบวกกับยุทธศาสตร์มารวมกันมันก็เป็น กลยุทธ์กลยุทธ์ก็คือวิธีการที่จะทำให้ไปบรรลุตามเป้าหมาย เขาไม่ได้ พูดถึงเรื่องของกระบวนการขั้นตอนในการปฏิบัติแต่เป็นกระบวนการขั้นตอนที่จะ ทำไปให้บรรลุตามเป้าหมาย นั้นการคิดในเชิงกลยุทธ์ ก็คือการคิดอย่างมีเป้าหมาย การคิดในเชิงกลยุทธ์ก็คือการคิดที่จะทำให้ไปบรรลุตามเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ การดำเนินการใดๆก็ตามครับแต่สิ่งที่ทำนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่ ทำแล้วไปบรรลุตามเป้าหมายให้ได้อันนี้คือวิธีการคิดที่ว่าเป็นการคิดในเชิง ในเชิง กลยุทธ์คือการคิดอย่างมีเป้าหมาย นอกจากการคิดอย่างมีเป้าหมายแล้วจะต้องไปเชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์ในระยะยาวรวมถึงทฤษฎี รวมถึง แนวคิดต่างๆ ให้เข้ากับการปฏิบัติงานในชีวิตประจำวัน หรือ ให้ได้มาซึ่งกรอบความคิด หรือแนวคิดใหม่ๆ อันเป็นผลมาจากการสรุปรูปแบบเห็นไหมสังเคราะห์คือสรุปนะครับสรุปรูปแบบ การประยุกต์ คำว่าการประยุกต์เนี่ยไม่ใช่เป็นการทำสิ่งเดิมๆหนูเคยทำแบบนี้ฉันเคยทำแบบนี้มาก็ทำเหมือนเดิมทุกครั้ง ไม่ใช่ครับ คำว่าการประยุกต์เนี่ยมันจะต้องเกิดสิ่งใหม่ ที่มีความแตกต่างจากสิ่งที่เคยทำ หรือว่าเกิดการเกิดการ เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา นอกจากนี้ครับ การประยุกต์การสรุปแนวทางต่างๆตรงนี้ มาจากสถานการณ์หรือว่าข้อมูลที่มันหลากหลาย แล้วก็ นานาทัศนะ คำว่านานาทัศนะนี่คือมันหลากหลายมากอะในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของ การแสดงออกถึงความคิด ต้องเป็นไปในระดับสูงยังรวมถึงการเข้าใจในอย่างลึกซึ้งถึงผลกระทบปัจจัยภายนอกที่มีต่อกลยุทธ์และก็นโยบายขององค์กร อันนี้คือเป็นเป็นความหมายของคำว่าการคิดในเชิงกลยุทธ์ที่ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบในรอบนี้ โดยรูปแบบในการสอบนะครับ ลักษณะของข้อสอบเนี่ย ในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะ ซึ่งจะใช้กับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบ ใน ตำแหน่งของผู้อำนวยการ กองของอบต.ของเทศบาลของอบจ.ใช้กับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบ ในส่วนของ ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองหัวหน้าสำนักปลัดตำแหน่งปลัดตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะ รุ่นแยกให้เห็นแบบนี้ครับ ท่านที่สอบปลัดต้นกลางสูง สอบสมรรถนะนะครับเรียกว่าคัดเลือกนะครับ ท่านที่สอบเป็นผู้อำนวยการกองต้นกลางสูง สอบคัดเลือกก็คือสอบ สมรรถนะนะครับ ท่านที่จะสอบผู้บริหารสถานศึกษา สอบสมรรถนะนะครับ แยกเห็นแบบนี้ครับ สมรรถนะในการสอบในรอบนี้เอาตามผังนี้เลยนะครับคนที่จะสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย คนที่สอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายท่านสอบกฎหมายเก้าหัวข้อแบบปรนัย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายใดก็ตามครับในส่วนของเทศบาลในส่วนของอบจในส่วนของพัทยาในส่วนของอบตสอบหลักเกณฑ์เดียวกัน ก็คือกฎหมาย เก้าหัวข้อ หนึ่งร้อยคะแนน คนที่สอบเป็นผู้อำนวยการกองในระดับต้นในระดับกลางในระดับสูงรวมถึงผอ.สำนักนะครับสอบสมรรถนะครับข้อสอบเป็นแบบปรนัย อบตเทศบาลอบจพัทยาเหมือนกัน ท่านที่จะสอบเป็นรองปลัดในระดับต้นสอบกฎหมายเก้าหัวข้อเหมือนกันครับอบตเทศบาลอบจเมืองอบจเนี่ยไม่มีอบจเนี่ยเป็นรองปลัดระดับกลางนะครับอบจเนี่ยไม่มีไม่มีรองปลัดต้นนะครับ รองปลัดกลางของอบจเนี่ยสอบกฎหมายครับ รองปลัดกลางของ เทศบาลสอบสมรรถนะนะครับ ท่านที่เปลี่ยนสายงานท่านสอบทั้งกฎหมายและก็สมรรถนะ ของพัทยา สอบสมรรถนะของอบตสอบสมรรถนะ ปลัด ต้นกลางสูงสอบเหมือนกันครับสมรรถนะครับผอ.รองผอ.โรงเรียนสอบกฎหมายครับผอ.โรงเรียนสอบสมรรถนะนะครับ ท่านจะต้อง หนึ่งท่านที่กำลังกำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้เนี่ยท่านต้องดูว่าท่าน สอบในตำแหน่งไหนแล้วก็ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยเขากำหนดเอาไว้อย่างไร ซึ่งท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้นะครับที่ใช้วิธีการในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของสมรรถนะ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียด ในการเรียนรู้ สมรรถนะกับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่พี่วุฒิจะใช้เป็นพื้นที่ในการ แจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสารแจ้งความคืบหน้ารายละเอียดต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบในในกลุ่มไลน์นี้ด้วยนะครับรวมไปถึงตัวอย่างข้อสอบ ในรอบที่ผ่านมาเขาถามยังไงเนี่ยก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้ระเบียบเกี่ยวกับการสอบวันเวลาสถานที่ ติดตามในกลุ่มไลน์นี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ การทดสอบสมรรถนะนะครับ เพื่อจะทดสอบระดับความสามารถของท่าน ใน ทักษะเฉพาะเลย ว่าท่านมีทักษะในการทำงาน ในแต่ละสถานการณ์อย่างไร คำว่าทักษะนะครับตามพจนานุกรมเนี่ยก็คือ คำว่า skill หรือคำว่าความชำนาญ นั้นการทดสอบสมรรถนะคือการทดสอบความชำนาญในการทำงานของท่าน ในในแต่ละเรื่อง ซึ่งลักษณะของข้อสอบก็จะหยิบยกเอาสถานการณ์เอาเรื่องราวใหม่ๆเอาสถานการณ์ใหม่ๆมาตั้งเป็นคำถามให้ให้ท่านตัดสินใจ เลือกคำตอบ ในพจนานุกรม ได้ขยายความของคำว่า skill ก็คือเป็นเรื่องของความ ชำนาญ หรือความสามารถในการกระทำ หรือ การปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นทักษะด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา หรือสังคม ที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝน หรือการกระทำบ่อยๆเรียกเป็น skill นะครับ คำว่าทักษะหรือ skill นี่นะครับก็คือเป็นเรื่องของความชัดเจน และก็ความชำนิชำนาญ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งบุคคลเนี่ยสามารถที่จะสร้างขึ้นได้ จากการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะเรื่องของแผนงานท่านก็เรียนรู้ สร้างขึ้นได้ทักษะด้านของการบริหารท่านก็พัฒนาได้ ทักษะในด้านของการบริหารทรัพยากรบุคคลท่านก็พัฒนาได้ทักษะเรื่องของการบริหารทรัพยากรแล้วก็งบประมาณนี่เป็นไปตาม เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่ท่านจะต้องมีและต้องมีการวางแผนในการทำงานท่านต้องมี การบริหารงานท่านต้องมีการบริหารทรัพยากรบุคคลท่านต้องมีการบริหารทรัพยากรแล้วก็งบประมาณอันนี้เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ท่านที่อยู่ในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านไปดูตามมาตรฐานของตำแหน่งท่านจะมีลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติอยู่สี่ลักษณะงานนี้ หนึ่งก็คือเรื่องของแผนงานที่ต้องมี สองเรื่องของการบริหารท่านต้องมีทักษะในการบริหารสามในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลที่ท่านจะต้องมีสี่ในเรื่องของการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณที่ท่านจะต้องมี ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของท่านนะครับ ตัวอย่างการใช้ทักษะเช่นทักษะเรื่องของการบริหารนะครับ ก่อนเข้าประชุมประจำเดือนของเทศบาลแห่งหนึ่งเนี่ยพี่มน กำหนดประเด็นหัวข้อ การประชุมระเบียบวาระการประชุมแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ทีม ลงทะเบียนผู้เข้าร่วมประชุมผู้เข้าประชุม จัดอาหารว่างระบบโสต ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบอกให้ทีมทุกคนเนี่ยนี่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ต่อองค์กร คำถามถามว่าจงวิเคราะห์สมรรถนะของพี่มน ตัวเลือกกอไก่บอกว่าพี่มนมีสมรรถนะการบริหารการประชุม ขอไข่บอกว่าพี่มนมี ความเป็นผู้นำในการทำงานของกลุ่ม ขอควายบอกว่าพี่มน เป็นที่ปรึกษาและให้การดูแลช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชา งองูบอกว่าพี่มนประพฤติตนสมกับการเป็นผู้นำและก็เป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา นี่ ท่านลองเลือกดูครับว่าถ้าเจอคำถามนี้เนี่ยท่านจะเลือกคำตอบในข้อไหน ในข้อนี้นะครับ มาดูครับ ท่านตอบข้อไหนก็จะมีคะแนนให้ แต่สัดส่วนของคะแนนเนี่ย ต่างกัน เช่นท่านตอบข้อกอไก่ ก็เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระดับที่หนึ่ง ตอบข้อขอไข่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่สอง ตอบข้อคอควายเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงระดับที่สาม ตอบข้ององูเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่สี่ ท่านต้องไปดูในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของท่านนะครับว่าสมรรถนะที่ต้องการเนี่ย ในตำแหน่งในระดับตำแหน่งด้วยนะครับระดับด้วยนะครับว่า ต้องการ สมรรถนะในระดับไหนท่านก็ตอบตามระดับของสมรรถนะของท่านนะครับ ในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในคำถามเนี่ยที่บอกว่า คำว่าการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง Change Leadership หรือว่า ซี แอล ในห้องเรียนออนไลน์พี่จะใช้ตัวย่อคือ C ให้เกิดความเข้าใจ ได้ง่ายขึ้นประหยัดเวลาในการเรียนรู้ เป็น C เนี่ยก็จะเป็นพฤติกรรมในการตั้งใจแล้วก็ เป็นเรื่องของความสามารถในการกระตุ้นผลักดันบุคลากรกลุ่มคนหรือองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดความต้องการในการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลง ไปในแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรต่อหน่วยงานต่อประชาชน ต่อสังคมต่อประเทศชาติรวมถึงในเรื่องของความสามารถ ในการ ดำเนินการในการถ่ายทอด ในการชี้แจง ในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็ให้ผู้อื่นรับรู้เข้าใจยอมรับ แล้วก็ดำเนินการในการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงนั้นให้เกิดขึ้นจริง ตัวนี้นะครับจะเป็นความหมายของคำว่า สมรรถนะ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง เป็นหนึ่งในสี่สมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่ท่านจะต้องมีแล้วก็เป็นความรู้ความเข้าใจที่ท่านจะต้องนำไปใช้ในการเตรียมตัวสอบนะครับ ท่านที่ กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเตรียมตัวสอบ ด้วยการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับโดยท่านสามารถที่จะเรียนรู้ถึง หลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์การตัดสินใจในการเลือกคำตอบระดับของสมรรถนะ พฤติกรรม ในการแสดงออกในระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองระดับที่สามระดับที่สี่ ระดับที่ห้าแล้วก็ ขีดความสามารถทักษะในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ในห้องสอบ ในการเตรียมตัวสอบสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบนี้ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อ เบิกเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนในการสอบในรอบนี้ ติดตามระเบียบเกี่ยวกับการสอบวันเวลาสถานที่สอบ ในกลุ่มไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้ สวัสดีครับ